โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม OhBankz นะฮะและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Adventure นะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมนะครับ AFK ฟาร์มเพชรแบบไม่วางตัวนะครับซึ่งคลิปที่แล้วจะเป็นแบบวาง1ตัวใช่ไหมแต่คลิปนี้คือจะไม่วางสักตัวเลยครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่มีตัวละครดีๆใช้นะครับแต่อยากหาเพชรนะครับวิธีการใช้งานครับคุณผู้ชมก็ไปโหลดแอป Auto Clicker มาเหมือนเดิมนะครับ เปิดแอปเลือกเป็น Multi Target Mode นะครับเลือก New นะฮะ กลับมาที่เกมครับซึ่งแอป Auto Clicker นะครับก็ใช้วิธีเดียวกันได้หมดเลยนะคุณผู้ชมครับทั้ง Emu Player ครับมือถือแล้วก็ Cloud Phone นะฮะแต่ในคลิปนี้ผมจะมาใช้กับ Mumu Player นะครับหรือว่า Emulator นั่นเองฮะสุ่มบริการ9 บาทมีการันตีด้วยนะครับ ได้แล้วมีตัว Secret จริงๆด้วยนะครับทุกคน มีไก่ตัว Secret ขายเพียบไก่ Mythic ก็มี รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย 100% DC Shop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยนะครับสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย Block TS ให้บริการแบบ Anime Vanguard มี ID ไก่เทพมากมายราคาถูกและ game pass ราคาสุดคุ้ม และไอเทมอีกมากมายในราคาที่ดีที่สุด พร้อมให้บริการแล้วทุกคนสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลย ด่านที่จะลงก็จะเป็นด่านแรกนะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะ เป็นอินด่านแรกเลยครับ นี่ Planet Green Knight เหรอ อ่านผิดขออภัยนะฮะ ไปกันเลย โอ้ซึ่งการ AFK แบบนี้นะคุณผู้ชมครับเราตั้งปุ่ม Auto Click เพียงแค่2ปุ่มนะครับก็คือ ปุ่มกดจบด่านแล้วก็กดรีด่านครับ แค่2ปุ่มเท่านั้นนะ เดี๋ยวค่อยตั้งตอนจบแล้วกัน <laughs> อ่ะมาโม้ต่อครับ ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรครับคุณผู้ชมครับวิธีแบบไม่ต้องวางตัวใช่ไหม คือง่ายคือเราปล่อยให้บ้านแตกครับ แล้วเราก็จะได้เพชรครับ ได้เพชรอยู่ที่ประมาณ21มั้งน่าจะ21นะฮะ เป็นวิธีที่โคตรง่ายครับคุณผู้ชมฮะ ปล่อยล้อบ้านแตกครับแล้วกดรีด่านก็นั่นเองฮะ ก็จะได้เพชรแล้วครับ ก็บอกข้อดีก่อนนะครับข้อดีของวิธีการ AFK แบบนี้ใช่ไหมแบบไม่วางตัวก็คือข้อดีคือ คุณไม่ต้องวางตัวครับตั้งค่าปุ่มเพียงแค่2ปุ่มครับ กดจบด่านกับกดรี แล้วคุณก็ได้เพชรแล้ว รอบหนึ่งก็ประมาณ2นาทีคุณผู้ชม2นาทีก็ได้21เพชรมาพูดกันถึงข้อเสียนะคุณผู้ชมครับข้อเสียก็คือ เมื่อเราไม่วางตัวครับเราก็จะไม่ได้เลเวล เลเวลหลักของเรานะคือตรงนี้ แล้วก็เลเวลตัวละครเราก็จะไม่ได้เพราะเราไม่ได้วางตัวครับ ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคุณผู้ชม มันก็จะจบประมาณเวฟ7เนี่ยแหละครับเห็นไหมได้21เพชรครับคุณผู้ชม มาครับตั้งปุ่มครับ ปุ่ม1ครับกด next ปุ่ม2ครับกดอะไรกด replay ครับ ผมลืมตั้งเนาะตั้งสัก 1,000 แล้วกัน แค่นี้ครับก็กด play ครับ <laughs> ง่ายไหม พูดง่ายฮะ ก็มันจะมีนะคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดจบ wave 6 มันจะอยู่ที่ 18 เพชรใช่ไหม ถ้าเกิดจบ 21 ก็อยู่ที่ 7 wave ครับ ประมาณนี้นะ ก็จะมีแกว่งไปแกว่งมานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณนะครับว่าตีไป21 แล้วกันคุณผู้ชม นะสมมุติว่าเป็น 21 แล้วกัน รอบละ2นาทีใช่ไหมแล้วก็เอา 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีก็เอาหาร 2ได้ทั้งหมด 30 รอบครับ9 30 ไปคูณ 21 เพชร ชั่วโมงนึงเราจะได้อยู่ที่ 630 เพชรนะโดยประมาณนะฮะ แล้วก็ไปคูณ 24 ชั่วโมงครับ อุ้ยคุณผู้ชมได้วันละ 15,000 เลยนะ มันจะได้อยู่ที่ 15,120 นะ ตีไป กลมๆ 15,000 แล้วกัน คือไม่ต้องทำอะไรเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องวางตัวละครเนี่ย ได้ไปวันละ 15,000คุณผู้ชม So easy จัดครับ ถ้าเกิดคุณเติม VIP แล้วนี่คือแจ๋วเลยฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เติม VIP ครับ มันจะการันตีตัว Mystic ตู้อยู่ที่ 20,000 ใช่ไหม ถ้าเกิดเรามี VIP ปุ๊บ มันจะลดเหลือ 16,000 ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าวิธีนี้ครับแบบ โคตรง่ายนะคุณผู้ชม ง่ายได้เพชรเยอะมากนะฮะวันละ 15,000 นะครับ แต่ก็แลกมากับเราไม่ได้เลเวลครับ เลเวลตัวละครเราแล้วก็เลเวลหลักเราฮะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละไปนอนอ้วนแล้วฮะ